ที่นี่คือ
สิงห์บุรี
สิงห์บุรี
เราเก่งเรื่องการ
เลี้ยงหมู
เลี้ยงหมู
แต่วันนี้หมูตายเราจึงมา
เลี้ยงหมา
เลี้ยงหมา
พูดแบบนี้ไม่ได้ประชดนะครับมันเป็นเรื่องจริง
ครับ
ผมหมาเนี่ยโอ้20-30 ตัว
ฮะ
ในบ้านก็เพียบเลยนะ
ครับเขามาอยู่เองครับไม่ใช่หมาผม
ก็
ก็ ต้องเลี้ยงไว้ไม่รู้จะยังไง
ถือว่าเป็นอีกผู้หนึ่งที่เป็นบุคคลที่มีใจรักสัตว์แล้วก็การุณต่อสิ่งเหล่านี้
อยากให้ปัญหาหมูหมู
ผ่านพ้นไปไวๆ
ผ่านพ้นไปโดยไว
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเองครับแฟนแฟนเพลงของผมคำรณ
อีกครั้งหนึ่งนะครับที่เรากลับมาที่บ้าน
บางน้ำเชี่ยวครับ
บางน้ำเชี่ยว
ตำบลบางน้ำเชี่ยว
ตำบลบางน้ำเชี่ยว
อำเภอพรหมบุรีจังหวัดสิงห์บุรีครับ
เป็นบ้านของเฮียบุ้ง
ครับ
ผู้ที่ใช้ชีวิตประมาณสัก30 ปีคลุกคลีอยู่กับการเลี้ยงหมู
ฮะ
และก็เป็นการเลี้ยงหมูคุณภาพเลยนะ
ครับ
ครับแต่วันนี้ วันที่เรากลับมาวันนี้ ปรากฏว่า จากหมูกลายเหลือแต่หมา เพราะว่า หมูได้จากลาไปหมดแล้ว นะครับ เมื่อก่อนนี่เฮียบุ้งรู้คุยเรื่องหมูรู้ตลอดหมดเลยตั้งแต่หัวหมูถึงหางหมู
ฮะ
วิญญาณหมูเฮียบุ้งก็รู้
ก็เข้าใจทุกซอกทุกมุมของหมู
ครับ
<laughs> ครับ
แต่วันนี้หมูเป็นแบบนี้ไม่มีชีวิตไปแล้ว
ครับ
มรณภาพหมดแล้ว
ครับ
แต่สิ่งที่มาแทนหมูคือหมา
<laughs> ครับ
เห่ากันเจียวจ้าวตั้งแต่หน้าบ้านยันในบ้าน
ฮะ มีหมาเยอะกว่าหมูหมูไม่มีแล้ว ฮะ
เมื่อสักครู่นี้เขาไปถ่ายมา เล้าหมูซึ่งเคยอยู่กันที่เฮียบุ้งบอกว่าแบบสุขสบายนะตามที่เรากำหนดนะ
ฮะ ฮะฮะฮะครับ
กลายเป็นป่าช้า
ฮะตัวเดียวก็ไม่มี
ไม่เหลือสักตัวเดียว
ครับครับ 100%
เฮียบุ้งช่วยเล่าให้ฟังทีครับว่า ทำไม ถึงต้องหยุด เลี้ยงมัน
อ๋อ มันเป็นโรคระบาดครับโรคระบาดก็คือ African Swine High Fever หรือที่เราเรียกกัน ย่อๆก็คือ AFS เอาแบบหนักแน่นนะ AFS ครับ
ครับ โรคไวรัส
เป็นโรคไวรัสซึ่งจะทำความเสียหายให้กับฟาร์มเนี่ยประมาณ 50% ถึง 70% และโรคนี้ไข้มันสูงแล้วมันก็จะเสียหายอย่างรวดเร็ว เวลามันเสียชีวิตเนี่ย ไม่ทันแล้วครับไวมาก4 วันไปแล้วเนี่ยเก็บไม่ทัน ตายเป็นเบือ
มันมาทำร้ายอะไรหมูในตัวหมู ไอ้โรคนี้
ไข้มันขึ้นสูงฮะไข้มันขึ้นสูงแต่ไม่เกิน
อ๋อไข้
3-4 วันเท่านั้นเองไข้มัน43องศา
โอ้
ฮะไม่ใช่40นะถ้าเป็น PRS 40ถ้าเป็น AFS 43องศา
ก็โรคนี้เรารู้กันมาเมื่อประมาณ3 ปีที่แล้วนะ
อ่าฮะ
ทำไมหน่วยงานทั้งไม่ว่าเอกชนทั้งภาครัฐเองก็ตามแต่รัฐบาลเองก็ตามแต่ ทำไมไม่เผยแพร่ตีข่าวให้คนเขารู้
ครับ คือไอ้พวกนี้เราในวงการหมูเรารู้กันเอง
อืม
เมื่อประมาณ3 ปีเนี่ย ผมไปพูดเรื่อง ว่าหมูเนี่ยตายจากโรคลึกลับเนี่ยเขาบอกว่า ทางรัฐบาลบอกว่าเป็นไข้หนังแดง
อืม
ผมบอกไม่ใช่ไข้หนังแดงหรอกไอ้ตายแบบเนี้ย
อืม
มันตายเกือบหมดไข้หนังแดงมันเป็นแค่แบคทีเรีย
อืม
กินยาแอม็อกซี่ไซคลินมันก็หาแอม็อกซี่ก็ได้หายแล้ว
อืม
แต่พวกนี้มันกินแล้วมันไม่หายมันตายพึบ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 
โอ
มัน้ตายมันบอกว่าโรคอย่างเงี้ยมันเป็นไวรัสมันเป็นโรคลึกลับ
อ่า อ๋อ
ผมก็เห็นที่จีนมันเป็นผมก็บอกว่าเป็น AFS วันรุ่งขึ้นเองแขกเพียบ มากันเลยกรมปศุสัตว์อะฮะ
<laughs>
บีบคั้นไม่ให้ออกอากาศไม่ให้
เออ โอ้เออ
จนกระทั่งผมต้องไปลบเฟซออก
อื
ฮะ
ม
แล้วมาวันนี้ของจริงมันก็โผล่
นั่น
ฮะ AFS ของจริง
เนาะ
ครับ
เออกลายเป็นว่าภาคเอกชนนะครับวิเคราะห์ได้ตรงโรคแล้วก็ถูกโรค
ครับ
เหมือนเราเป็นหมอหมูว่างั้นเถอะ
ถ้ามีใครเถียงผม
อืม
มาที่บ้านผม
อืม
ผมยินดีให้ไปขุดซากแล้วไปเช็ค DNA ว่าเป็น AFS ไหม ถ้าเป็นจริง
อืม
ผมว่าอธิบดีกรมปศุสัตว์ควรลาออก
อืม
ครับ
ว่ากันว่าเหมือนมีการปกปิดและไม่อยากให้พูดถึงเรื่องนี้เมื่อ ปี2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยใช่ไหมฮะ
ครับ
จะปิดไปทำไมอ่ะ
การปกปิดเนี่ยเหมือนกับการปกปิดเพื่อที่จะไปส่งออก วันนั้นเราคิดว่าเราจะต้องเป็นผู้ส่งออกหมู รายใหญ่ เราเลี้ยงหมูเก่งคือเราคิดไปเอง เราฝันไปเองเราเป็นคนผลิตหมูได้แค่20-21ตัวเองของที่มันอยู่ในละแวกเนี้ย มัน power มันไม่ได้มากอะไรขนาดนั้นหรอก เพียงแต่ว่า ไอการอย่างนั้นเนี่ยมันเป็นการเอื้อที่จะให้ ผู้ส่งออกบางเจ้าซึ่งไม่ใช่ผม
อืม
ขายในพื้นที่ ฮะ
ครับ
ก็อันนั้นก็ไปคุยกันเอาเอง
ครับ
ฮะ
แล้วกฎระเบียบบางอย่างเนี่ยพวกผู้เลี้ยงใหญ่รายใหญ่ในทุนยักษ์นี่ก็เอื้อให้เขาได้เดินทางระบบสะดวก แต่ว่ารายเล็กถูกจำกัดการ
เรื่องมันเป็นอย่างนี้ เวลาทำใบขนย้ายเนี่ยมันจะต้องตรวจเลือดก่อน
อืม
ถ้าตรวจเลือดเนี่ยคุณต้องมีฟาร์มมาตรฐานคุณมี GMP GFM อะไรพวกนี้ แต่มาตรฐานในพวกนี้เวลาทำเนี่ยฟาร์มระดับ 1,000-2,000 แม่หรือไม่เกิน 10,000 แม่พวกนี้มันก็ได้ธรรมดาได้แค่15 วัน เต็มที่15 วันมีโรคสีเหลืองสีแดงเขตพื้นที่ระบาด คุณบอกว่าไม่มีโรคระบาดแต่คุณกำหนดพื้นที่โรคสีมาได้ยังไงแสดงว่าต้องระบาดสิ
อืม
มีสีเหลืองสีแดงบ้าหรือเปล่าไม่มีการระบาดแต่มีสีเหลืองสีแดงเฝ้าระวังระวังมากที่สุดมันมีแล้วโกหก
อืมอืม
นะเพียงแต่ว่าการทำสองอย่างนี้มันทำสองมาตรฐาน หนึ่งไอ้บริษัทใหญ่ๆพวกนี้มันอยู่ได้6 เดือนไปเจาะเลือดทีนึงไอ้ผมไปเจาะเลือดทีนึงอยู่ได้15 วัน แล้วก็ลดมาเหลือ7 วันแล้วก็มาเหลือ3 วันสุดท้าย3 วันกูก็ไม่เอา กูไม่ให้
อืม
ฉันไม่ให้
อืม
เนี่ยมันมาตรฐานมันเยอะนอกจากว่ามีกฎระเบียบมาจากฟ้าแล้วก็มีกฎระเบียบเปาบุญจิ้นแม่งเต็มประเทศหมด72
ครับ
จังหวัด
อืม
คนเลี้ยงหมูในเมืองไทยสิงห์บุรีเนี่ยไปขายภาคเหนือก็ไม่ได้ จะไปขายนครปฐมก็ไม่ได้
อืม
จะขายข้ามเขตก็ไม่ได้นี่มันประเทศไทยคนเลี้ยงหมูส่งหมูขายไม่ได้บ้าเปล่า
อืม
ฮะ
เนาะ
ครับ
เออยุ่มยิ้มยุ่มยุ่มยิ้ม
มันเป็นความเจ็บปวดของคนเลี้ยงสัตว์
ยุ่มยิ้ม อืม
ที่เกิดณช่วงเวลานั้นที่โรคระบาดหนักๆเนี่ยเขาพูดไม่ได้เพราะว่าพูดเสร็จเดี๋ยวฉันไม่ให้ใบขนย้ายเธอขายของไม่ได้ทุกคนมันก็ต้องยอมหมดอ่ะมันคนแม่ง
อืม อืม อืม
ต้องยอมทุกอย่างมันอยู่ในภาวะจำยอมเพื่อให้ได้ใบอนุญาตใบหนึ่งเนี่ยเอาไปขายหมูให้ได้เพื่อเอาเงินมาแลกกับให้หมูกินมาเลี้ยงลูกน้องอะไรพวกเนี้ย
อืม อืมอืม อืม อืม
บ้าน่ะผมว่า
ก็วันนี้ที่
เอาเปรียบกันอ่ะ
ครับ
ฮะ
ที่ฟาร์มของเฮียบุ้งเนื่องจากปิดตัวลงเนี่ยนะฮะ คนงานก็ไม่ได้ทำงานแล้วนะเหลือไม่ถึง10%
โอ้เหลืออยู่เดี๋ยวนี้แค่10 กว่าชีวิตจาก100 กว่าชีวิต 140 50ชีวิต
อืม อืม ไปหมดเลย
ไปหมดเลยพังหมด
อืม
ฮะ
นะครับ
ผมก็ไม่รู้ทำยังไงเพราะว่า
คน
มันไปหมดแล้วของที่เราเลี้ยงไว้เนี่ยมันตาย
ครับ ครับ อืม ใช่ฮะ
ฮะ
คนที่เขาเลี้ยงยืนยาวมาอย่างเฮียบุ้งนะก็ยังพออยู่ได้เพราะทุนเดิม แต่คนที่ไปกู้หนี้ยืมสินมานี่สิ จบ เจ๊งแบบไม่เป็นท่าเลย
ผมจะบอกเลยนะไอ้โรคนี้มันไม่มีทางแก้มันต้องมีวัคซีนอย่างเดียว
ครับ อืม อืม
คุณจะให้เงินไปเพิ่ม เหมือนกับคุณไปเพิ่มความตายให้เขาแป๊บเดียวเขาก็เป็นโรคตายต่อ
อืม
เพราะโรคนี้เป็นแล้วมันไม่หายเลย
ครับ
มันก็จะหายมี autoimmune ไปสักพักหนึ่งแล้วมันก็กลับมาเป็นอีก นะผมเคยเจอบางฟาร์มเป็น2
อืม
ครั้งบางฟาร์มเป็น3 ครั้งมี และบางฟาร์มก็ยังมีจุกจิกจุกจิกแบบว่าโผล่อยู่เรื่อยๆนิดๆหน่อยๆอยู่นั่นแหละ
อืม อืม ความเสียหายครั้งนี้ต่อวงการหมูซึ่งอดีตไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อนเลยเนาะ
ครับ
เฮียบุ้งบอกว่าเป็นแสนแสนล้าน
อ๋อแน่นอนหมูมี1 ล้านแม่ผมให้หนึ่งแล้วไม่ใช่1
ครับ
ล้านหรอกไอ้1 ล้านเนี่ยมันคุยกันมาหลายปีแต่ว่าไอ้ตอนที่เศรษฐกิจมันบูมเนี่ยมันพุ่งไป1.2 ล้านถึง1.6 ล้าน
อืม
วันนี้เหลือกันเท่าไหร่เหลือกัน500,000แล้วมั้ง ใช่ไหมเหลือสัก500,000
500,000 ครึ่งหนึ่งหายไป
เขาประเมินกัน500,000เนี่ยไอ้ตัวสุดท้ายเนี่ยถูกแต่ตัวแรกเราไม่ถูกแล้วมันล้านกว่าตอนแรกอ่ะ
อืม อืม
นะ
ซึ่งความเสียหายตัวนี้ก็ประมาณ
เอา 200,000 บาทคูณ
ครับ
200,000 บาทหายไป5 ล้านก็คือ100,000 ล้านบาท
อืม
หนึ่ง ใช่ไหม แม่ละ200,000
อือฮึ
หายไปเท่าไหร่
หายไป500,000
ปกตินี้มีกี่แม่
เดี๋ยว
500,000 แม่
อ่า
500,000 แม่ก็ประมาณเท่าไหร่ฮะล้านสอง100,000 ล้านถึง200,000 ล้านประมาณนั้น
อืม
ครับ
ก็ตีเป็นตัวเลขกลมๆก็1% ของ GDP ของประเทศ
GDP มี3 ล้านล้านก็
3 ล้านล้าน
200,000 กว่าล้านก็ <laughs> คุณเสีย200,000คุณต้องกลับอีก200,000นะมันไปกลับจะทำธุรกิจแต่อยู่ดีๆเป็น200,000อ่ะ200,000มันต้องไปกลับเป็น400,000ก็3 ล้านล้านก็โอ้ 1% ประมาณนั้นเนี่ย
อืม ครับ
เสียหายเยอะขนาดนี้ต้องมีคนรับผิดชอบนะประเทศไทยอ่ะ
3 ล้านล้าน
อย่ามาอยู่กันเฉยๆอย่างนี้ไม่ได้
คืองบประมาณแผ่นดินในแต่ละปี
ใช่
ก็เสียหายไปแต่ว่าณวันนี้นะครับ
ครับ
รัฐบาลยังไม่อกผายไหลพึงออกมานะว่าพลาดไปแล้ว
มันก็ต้อง
<laughs> ขอโทษพี่น้องด้วย
ควรจะออกมายอมรับกับประชาชน
อืม
ไอ้พวกที่เลี้ยงหมูเขายังไม่รู้ว่าเป็นโรคอะไรกลับให้ดันให้เขาไปเลี้ยงอีก
ครับ
ไม่ได้ เขาเลี้ยงไม่ได้
อืม
เอาเงินเขาไปให้เขาไปเพิ่มหนี้เขาเขาก็ตายอีก
ครับ
มันไม่ได้ถูกแก้ถูกแก้คุณต้องมีวัคซีน
อืม
ฮะถ้ามันไม่มีวัคซีนก็บอกว่าเขาอย่าเลี้ยง ฮะ
ทีนี้ เฮบุ้งคุยกันนอกรอบเฮบุ้งบอกว่า อดใจรอ คาดว่ามันจะเป็นอย่างนี้ หมูอาจจะมีราคาขึ้นไปถึง300 บาทต่อกิโลกรัมหมูเนื้อแดงนะ
อะครับ
แล้วถึงวันนั้นเราได้กินกันแน่โลละ300
ถ้า300หมูมันต้องวิ่งอยู่ประมาณ140ถึง150 บาทแต่ผมมั่นใจว่า120 บาทเนี่ยแน่นอนแต่150 40เนี่ยอาจจะคือขั้นสูงสุดวันนั้นเนี่ยมันต้องการไต่มันต้องไต่ขึ้นแล้วก็พีคขึ้นไปอ่ะมันก็เหมือนกราฟอ่ะ
อืม อืม ครับ
นี่มันยังเตี้ยๆอยู่อย่างนี้เองมันเพิ่งมกราเอง
เพิ่งเริ่ม
ยังไม่ธันวาเลย
<laughs> แต่ภาวะอย่างนี้เฮียบุ้งก็ยังบอก
นี่มันเพิ่งมกราปี65นะยังไม่ธันวาเลยนะนี่เพิ่งขึ้นไงเนี่ยเพิ่งเดือน2
อ่า
เดือนเอง
ครับ
หลังจากหมูตายหมูผมหมดฟาร์มวันสุดท้ายมันวันที่19
อืม
กันยา
9 กันยานะฮะ
นับ deadline ไปนะอีก1 ปี <laughs> ต้องเจอแน่300
2,000แม่หายเกลี้ยงและลูกอีกเท่าไหร่รวมทั้งหมดเท่าไหร่
เอาหมูก็20,000 กว่าตัวหมดละ
หมดเลย
20,000
นะฮะ
ครับ
เนี่ยก็ถือว่าเป็นฟาร์มขนาดกลางขนาดใหญ่ฟาร์มหนึ่งนะฮะ
เขาหมูขายได้โลละ4 บาท
<laughs> ยังเป็นอย่างนี้ ที่แล้ว
สุดช้ำไหมตัว 3,000 5,000 นะขายได้โลละ4 บาท5 บาท
เงินหายหมดเลย
ขายหมดเลยครับ
อ่ะถ้าตีเป็นตัวเงินกับ20,000 ตัวของหมู
โอ้ต้องมีเป็นร้อย
100 ล้าน
ใกล้ๆร้อยใช่
อืม เงิน100 ล้านหายไปใน
เดือนเดียว 40 วัน
พริบตา 40 วันนะครับ
40 วันขนทั้งวันทั้งคืน
ครับ
ขนทั้งวันทั้งคืนนะครับความเจ็บปวดมันอยู่ด้วยขนยันสว่าง40
<laughs>
วันเพื่อเอาหมูจากฟาร์มฮะ
ขนไปไหน
ขายนี่มันต้องขายฮะ
เหลือโล4 บาท
ฝังไม่ทัน ฮะ จะไปฝังได้ยังไงหมูเป็นหมื่น
แล้ว เฮียบุ้งบอกว่าไอ้โรคไวรัสตัวนี้ร้ายมากแม้ฝังไปแล้วมันยังเกาะอยู่ในนั้น
อ๋ออยู่ในดินน่ะคุณไม่เชื่อเหรอประเทศไทยบอกว่าไม่มี FS มาที่ฟาร์มผมได้เลยขุดไปเลย
อืม อืม
ถ้าเช็ค DNA ถ้าไม่เจอเอาไงถ้าเจอแล้วเอาไงว่ามา
อืม อืมท้าเลย
ท้าเลย ผมท้าอธิบดีกรมปศุสัตว์
อืม
ครับ
<laughs>
แน่จริงเข้ามา เดี๋ยวผมจะพาไปเช็คแล้วก็ตรวจให้เจอนะ ไปตรวจนะแล้วมีหน่วยงานที่รองรับที่หลากหลายด้วยนะหน่วยงานเดียวไม่เอา
อืม ครับ
ครับ
เฮบุ้งลองทำนายถึงอนาคตของหมูไทยสิครับ มันจะเป็นอย่างนี้ไปอีกนานไหมแล้วเมื่อไหร่จะกลับมาเลี้ยงได้
ไอ้เกมเนี่ยนะ
อืม
ไอ้ทำสองมาตรฐานเนี่ยมันทำเพื่อใคร
ครับ อืม
เงินที่มันหายไปแสนล้านถึง200,000 ล้านเนี่ย มันต้องตกไปตกอยู่ในกระเป๋าใครสักหนึ่งวัน วันหนึ่งข้างหน้าผู้มีเงินผู้มีทรัพย์ผู้ มีศักยภาพสูงสุดผู้นั้นจะได้ไป
อืม
นะ แล้วคนที่หน้าประชนตาดำๆที่เป็นเกษตรกรพวกนี้ มันจะกลายเป็นลูกน้องเขาหมด
อืม
แกอยาก
อืมแก้ยาก
มันสายเกินไปละ
ครับ
ฮะ
แต่ทางเดียวที่คิดว่าจะแก้เรื่องโรคหมูโรคนี้ได้
ต้องพลิกฟื้นให้เขามีวัคซีน แล้วสนับสนุนเงินตอนมีวัคซีน ต้องรีบทำ
ทุ่มไปเลย
เพื่อให้พวกนี้ฟื้นขึ้นมาให้ได้
อืม
คุณอย่าลืมนะกลุ่มโปรตีนเนี่ยมันจะไปเกี่ยวกับเกษตรกรที่ปลูกข้าวโพดปลูกถั่วเหลืองปลูกอะไรทั้งหมดเป็นเกษตรกร
อืม
เรายึดอยู่หลักว่า ให้ ผู้เลี้ยงหมูเนี่ยไปอยู่ในประชาชนธรรมดามากที่สุด
อืม
อย่าให้อยู่บริษัทใหญ่
อืม
อยู่บริษัทใหญ่มากเงินก็ไม่ได้เข้ามาสู่ประชาชนหรอกนะเพราะเขามองเห็นว่าเราเป็นแค่คนงาน
ครับ
นะ
อืม
ก็เหมือนกับ มันก็เหมือนกับ คนงานนะมันไม่มีสิทธิ์อ่ะมันไม่รวยยากอ่ะว่าก็เถอะ
ครับ อ่า
มันควรจะให้โอกาสพวกนี้บ้าง
ครับ
แต่ให้โอกาสณเวลามันมาถึงเมื่อมีวัคซีน
อืม ครับ เฮียบุ้งคร่ำหวอดอยู่กับวงการหมูไม่ต่ำกว่า30 ปีเฮียบุ้งมองอย่างนี้นะครับว่า หมูเนี่ย หมูม้า อะไรไก่
วัว
วัว
ครับ
สัตว์โปรตีนเหล่านี้เป็นโรคหมด
เป็นโรคพร้อมกันฮะ
แต่ทำไมหมากับแมวไม่เป็น
น่าคิด
ไอ้ไม่ได้กินพวกนั้นนะเราไม่ได้กินพวกนั้นทำไมไม่เป็น
ครับ ครับ
เฮียบุ้งคิดอยู่
ทั้งที่เกิดภาวะโลกร้อน
อ่า
เหมือนกัน
อ่า
ทำไมมาเป็นกลุ่มโปรตีน ใช่ไหม
อืม
ถ้าไอ้กลุ่มที่เลี้ยงดูสวยงามทำไมไม่เป็นเยอะแยะเกิดไปหมดในประเทศไทยเนี่ยไม่เห็นตาย
อืม อืม
ฮะ ก็น่าคิดมันก็อาจจะเป็นโรคที่
จงใจ
ผมว่าใช้เชื้อโรคมันฉลาดก็กันอย่าใช้ว่าคนมาปล่อยเลย
อืม ครับ
ฉลาดมาก
อืม ถ้าเรามองกันในระยะข้างหน้าเนี่ยอีกประมาณน่าจะไม่เกิน1 ปีมั้งที่เราน่าจะได้วัคซีนหมู
ผมว่าปีนี้เนี่ยน่าจะ
น่าจะได้
เท่าที่ ถามดู
ครับ
ครับ
น่าจะได้
ครับ
เมื่อนั้นก็ ผู้เลี้ยงหมูจะกลับมาอีก
ฮะ
แต่เฮมุ้งยังมองต่อไปว่า <laughs> รถไฟความเร็วสูง มันจะไปขนหมูเมืองนอกมาทุ่มหมูเรา <laughs> ที่จ่อชายแดนอยู่ที่
ก็ คือทางประเทศจีนเราต้องยอมรับเขามีความก้าวหน้าทุกอย่างแม้แต่ด้านการเลี้ยงสัตว์เนี่ยนะ
อืม
สิ่งที่เขาอาจจะกระทบไปบ้างก็คือโดน AFS จริงไม่มีวัคซีนจริงแต่วันใดที่เขามี AFS เนี่ยไอ้ฟาร์มที่เขาทิ้งไปบ้างฟาร์มที่ก่อสร้างใหม่บ้างเนี่ยมันสามารถรวมกันนะ
อืม
แค่รวมกันในชุดนี้ มันสามารถเลี้ยงหมูได้ทั้งทวีปอะ แถวเนี้ยตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยส่งได้หมดอะ
อืม
ไม่ต้องไปเลี้ยงหรอก
เพราะจีน เฮียบุ้งบอกว่าจีนมีหมูอยู่ครึ่งของโลกนี้
ครึ่งหนึ่ง 50% เป็นหมูที่อยู่ในประเทศจีนประมาณ800ล้านถึง900ล้านตัววันนี้อาจจะยุบตัวลงไป
50
30-40% อะไรก็แล้วแต่เพราะมันโดน AFS เป็นเรื่องปกติตอนนี้จีนก็ยังนำเข้าหมูจากยุโรปอยู่
อืม อ๋อเหรอฮะ
ครับ
อืมแสดงว่าซีกนู้นไม่มีปัญหากับโรคภัย
มีสิ
มีนะฮะ
จีนตัวเริ่มต้นมันไม่มีวัคซีนมันไม่มีทางเราที่จะมาหมูล้นได้
อืม อื
ฮะ
ม แต่ซีกอเมริกาจะมี
อเมริกาเขาดูจะไม่กระทบอะไรเลยฮะ
ปัญหาไหม อืมเนาะ
ก็จะอยู่ดีกินดีหน่อย
ครับ
คุณอย่าลืมนะ วันใดที่ไม่มีของกินประชาชนอดอยากรัฐบาลจะเดือดร้อน
อืม
นะฝากไว้ด้วย
ครับ
ครับ
เนาะ นี่ก็เป็น ปัญหาเรียกว่าปัญหาเร่งด่วนเลยปัญหาปากท้อง
ใช่
ก็คือปัญหาหมู ที่ไม่หมู ใช่ไหมฮะ
มันก็ ไม่ยากแต่ว่าถ้ามันมีอุปสรรคเฉยๆอุปสรรคที่เราแก้ไม่ได้ซึ่งเกิดพร้อมกันทั้งประเทศ
อืมอืม อืมอืม อืม
นะ
เนาะ เราก็หวังว่า ในอนาคตอันไม่ไกลนี้ ปัญหานี้จะได้ถูก การแก้ไข จากทั้งภาครัฐแล้วก็ทุกส่วนนะ
ผมอยากให้รัฐบาลออกมายอมรับความจริงแล้วมาขอโทษประชาชนซะ
อืม อืม
ว่าที่ทำอย่างเงี้ยมันผิดไปแล้ว
อืม
นะ
เนาะเหมือนปกปิด
คุณอย่าปกปิดเลยความจริงก็คือความจริง ยิ่งปกปิดเกษตรกรยิ่งตาย
อืม
บอกให้รู้
เนาะ
ใช่เขาไปอัดเงินก็ยิ่งเสียเงินเขาเป็นหนี้อยู่แล้วเป็นหนี้ซ้ำอีกชาติไหนมันจะผุดเกิดแล้วไม่มีทางหรอก
ครับ <laughs> นะครับก็วันนี้ก็หลาย
หาจังหวะที่มันดีๆแล้วลงทุนให้เขาเกิดให้ได้
อืม
มันมีเชื่อผมสิถ้ามีวัคซีนมันมี
ครับ เนาะ อืม ก็ เป็นปัญหาของหมูแต่ว่ามันเป็นปัญหาของคนไทยส่วนใหญ่ แล้วก็คนในทวีปเอเชียนะครับวันนี้เฮบุงก็เผยให้เราได้รู้หลายเรื่องหลายราวก็ถือว่าเป็นประโยชน์
ฮะ
และเป็นแง่คิด ดีๆเอากลับไปคิดให้ผู้ที่รับผิดชอบเนี่ย ได้มองใหม่ มองปัญหานี้ใหม่แล้วร่วมกันแก้ไขให้มันลุล่วงไปโดยไว
ใช่ประเทศไทยผมอยากให้เจริญนะ
ครับ
ถ้าเจริญต้องมีของกิน
ครับ
ของกินต้องมาก่อน
ครับ
ฮะ อาหารอิ่มท้องสมองมันจะมาฮะ อย่าให้หิว ฮะ ไม่มีหรอก ปกครองให้คนหิวอ่ะมันไม่เจริญ
ทั้งนี้ทั้งนั้น
เพื่อ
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 พี่น้อง
พี่น้อง
เกษตร
เกษตรกรชาวไทย
เกษตรกรชาวไทย วันนี้ไม่มีเสียงร้องแล้ว <laughs> มีแต่พลบ ไม่มีชีวิต
มีแต่รูปให้ดู ครับ
<laughs>
มีแต่รูปโอเคแล้ว
<laughs>
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเองครับแฟนแฟนเพลงของผมคำรณ
คำรณมาแล้ว มาแล้วมาแล้วคำรณ